สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเราจะพาไปชมภูมิปัญญาท้องถิ่นของบ้านต้อนอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ โดยการนำใบหม่อนมาทำเป็นชาใบหม่อน ไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการเก็บยอดใบหม่อนเพื่อที่จะนำมาเป็นชา จะใช้เพียง 3 ยอดบนสุดเท่านั้น จะเก็บในช่วงเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น วิธีการเก็บจะเหมือนกับการเก็บใบชาทั่วไปค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราเก็บใบหม่อนมาแล้ว ให้นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 2นำใบหม่อนที่ล้างทำความสะอาด มาหั่นให้ละเอียดและพักใส่ภาชนะไว้ ขั้นตอนที่ 3 ก่อไฟและตั้งกระทะ ใส่ใบหม่อนที่หั่นละเอียดลงไปคั่วให้แห้ง โดยใช้ไฟอ่อน ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง ขั้นตอนที่ 4 หลังจากที่เราได้ใบหม่อนคั่วแห้งแล้ว ให้ตักใส่ภาชนะไว้ชงดื่มได้ค่ะ
วิธีการชงชาใบหม่อน 1. ต้มน้ำสะอาดให้เดือด 2. นำน้ำร้อนที่ได้มาลวกชุบน้ำชาเพื่อฆ่าเชื้อและดับกลิ่น 3. ใส่ใบชาลงไปปริมาณครึ่งหนึ่งของชุดกาน้ำชา 4. เทน้ำร้อนลงไปในกาน้ำชาให้เต็ม แล้วเทน้ำชาแรกทิ้งทันที 5. เทน้ำร้อนลงไปกาน้ำชาอีกครั้ง 6. ทิ้งไว้ 2 นาที 7. รินน้ำชาเสิร์ฟได้เลย
สรรพคุณของชาใบหม่อนนะคะ ตัวใบก็จะแก้รสเบื่อเมา แก้ตาแดง ตาแฉะ ตาฝ้าฟาง แก้ไอ แก้เจ็บคอ ทำให้ชุ่มคอ ขับเหงื่อและระงับประสาทค่ะ
จะเห็นได้ว่าจากที่กลุ่มพวกเราได้พาไปชมภูมิปัญญาท้องถิ่นของบ้านต้อนอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ โดยการนำใบหม่อนมาทำเป็นชาใบหม่อน มีสรรพคุณมากมายหลายอย่างและมีประโยชน์ และยังสามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้อีกค่ะ